ได้แล้ว
อันนี้ให้ผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
ขนมขนม ไปเดินเดินออกเดินออกเดินชนกันพาน้องมาด้วย เอาผู้หญิงผู้หญิงตุ๊กตาผู้หญิงอ่า หันหน้าหน่อย ขนมลูกขนม ขอบคุณ
หนึ่งสอง บ่อยแล้วบ่อยบ่อยแล้ว
อยู่ดูอยู่เชื่อบ้านลูกแบบ
แล้วเนี่ยใครอ่ะ คุณลาเนี่ย
พ่อเนี่ย พ่อเนี่ย
ใครจะมารับรองให้เนี่ยคนนี้
แม่มามาได้ดอนเพียจำได้เนี่ย
แล้วกินหมูไม่ใคร
แม่นะแม่
โน่นคนริมสุด ริมสุดเลย
คนเลย
ไปหาคนริมสุด
ไปบ้านอ่ะ แล้วก็บ้านแม่
แม่อ้วนโอ้พ่อ ไอ้บอยต้องกลับมาที่ดง โอ้แล้วอย่าบอกเออแต่อย่าว่าแบบไม่บอกเลยโอ้วานี่ต้องกล่าว อ้วนเสียเขาไม่รู้เสียเสีย
ตีทิพย์ครับตีทิพย์ ตีทิพย์ตีทิพย์ วันนี้
มีกี่มีกี่คน พ่อเหรอ
พ่อเสียชีวิตไปแล้ว
ให้หลานให้ได้แล้วนะ
就高嘛，没过来。你不都把那个了？
ก็ส่งไลน์มานั่นเหรอ
ครับวันนี้ ทาง สำนักทะเบียนอำเภอนะครับร่วมกับ สำนักทะเบียนภาคนะครับ สำนักบริหารการทะเบียนภาคหก นะครับแล้วก็จังหวัด เราได้ รับมอบหมายจากท่านอธิบดีกรมการปกครองนะครับท่าน ธนาคมจงจิระนะครับ มาให้บริการทะเบียน และบัตรกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลนะครับโดยเฉพาะบ้านแม่จันทะ ซึ่งเราเดินทางมานั้นใช้เวลาถึงห้าชั่วโมงจากอำเภออุ้มผางนะครับ วันนี้นั้น <coughs> งานทะเบียนของเรานะครับจะมาให้บริการไม่ว่าจะเป็นการทำบัตรประชาชนการแจ้งย้ายการจดทะเบียนสมรสเปลี่ยนชื่อชื่อ นะครับชื่อสกุลตัวเอง นะครับก็สามารถที่จะมาบริการได้นะครับด้วยความห่วงใยของท่านอธิบดีกรมการปกครองนะครับเราต้องการให้พี่น้องประชาชนนั้นลดการเดินทางนะครับซึ่งเป็นการ
ชาวบ้านหมู่บ้านห่างไกลเนี่ยดีใจมาก ที่ได้มาบริการถึงที่ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่ง ยังไม่เคยมีเลย ที่ปลัดจังหวัดขึ้นมาเยี่ยมพี่น้องอย่างนี้มีน้อยมากนะครับที่จริงจะได้ให้ให้มาเยี่ยมบ่อยๆพื้นที่ลำบากยังไง นะครับพี่น้องเราจะได้รู้ร่วมกันหรือว่าจะได้แก้ไขอย่างไร ที่จริง ปัญหาอุปสรรคที่มีหลายเรื่องหลายอย่างที่บ้านเราเพราะเราอยู่เขตมรดกโลกฝาก เป็นหูเป็นตาให้กับพี่น้อง ทางปลัดจังหวัดแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้พยายามช่วยชี้แจงหรือ สื่อสาร คุยกันแบบให้รู้เรื่อง เรื่องปัญหาแบบจะมา แก้ไขทำถนนทำสะพานอะไรแบบชาวบ้านได้บูรณาการแบบรวดเร็ว ถ้าเวลาช่วงหน้าฝนเนี่ย ทุกคนก็เราเราจะหมดสิทธิ์นะครับเวลาการขนส่งของ หรือเราไม่สามารถสัญจรไปมาได้ลำบาก ตอนนี้นะครับ ผมขอฝาก พี่น้อง ทุกฝ่าย ทุกท่าน ฝากประชาสัมพันธ์คือบ้านเราเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นพี่น้องกะเหรี่ยงทั้งหมดเลยนะครับ พื้นที่พื้นที่ที่ผมดูแลทั้งหมด พ่อแม่พี่น้องประชาชนในบ้านเราเนี่ย มีทั้งหมดก็ ครัวเรือน สามร้อยหกครัวเรือน ครับประชากรทั้งหมดก็ตอนนี้ผมเพิ่งสำรวจ เสร็จเร็วๆนี้ หนึ่งพันแปดร้อยหกคน
ครับผมนายรัตนกุลสังกศิลานะครับปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานทะเบียนและบัตรอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับ วันนี้นะครับก็ เป็นวันออกหน่วยบริการเคลื่อนที่นะครับของสำนักทะเบียนอำเภออุ้มผางนะครับภายใต้นโยบายของท่านธนาคมจงจิระอธิบดีกรมการปกครองนะครับที่ มอบหมายให้สำนักทะเบียนอำเภออุ้มผางนะครับได้ออกหน่วยบริการเคลื่อนที่เพื่อให้บริการพี่น้องประชาชนในถิ่นทุรกันดารนะครับวันนี้เรามาที่ ตำบลแม่จันนะครับบ้าน บ้านจันทะนะครับ ซึ่งมีระยะห่างจากตัวอำเภอเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลการเดินทางใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงนะครับซึ่งในตรงนี้นะครับ ท่านในอำเภออุ้มผางนะครับก็ได้มองเห็น ความสำคัญนะครับในการที่จะให้เจ้าหน้าที่ของ งานทะเบียนนะครับได้ออกมาบริการให้กับพี่น้องประชาชน ในพื้นที่นะครับเพื่อที่จะ ลดภาระนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการ แก้ไขสถานะของบุคคลไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัญชาตินะครับการ ขอสัญชาติไทยตามมาตราเจ็ดทวินะครับซึ่งขณะนี้นะครับทางอำเภออุ้มผางนะครับก็มีการ ดำเนินการไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็มีพี่น้องประชาชนนะครับจากบริเวณใกล้เคียงบ้านแม่จันทะนะครับได้ เดินทางมาขอรับบริการนะครับที่ ที่โรงเรียนบ้านแม่จันทะนี่ครับก็ประมาณสักสองร้อย สองร้อยกว่าคนนะครับก็มีทั้ง มาทำบัตรประจำตัวประชาชนมาขอเลข เลขที่บ้านใหม่นะครับมาขอเพิ่มชื่อ เข้าในทะเบียนบ้านแล้วก็มีการรับแจ้งเกิดแจ้งตายนะครับซึ่งในในส่วนนี้นะครับทางอำเภอก็ได้ ดำเนินการมาเป็นประจำทุกปีครับ
ครับขอบคุณที่ ทางอำเภอจังหวัดมาขึ้นที่ให้กับพี่น้องทางบ้านแม่จันทะวันนี้ก็ยินดีด้วยพี่น้องอาจจะไม่ต้องไป ที่อำเภออุ้มผางเพราะระยะกับเดินทางไกลมากนะครับวันนี้และมีพี่น้องแต่ห้องเลยมาบริการเพราะว่าเจ้าหน้าที่ทางจังหวัดมาเคลื่อนที่ถึงที่มาช่วยชาวบ้านมาบริการตั้งใจมาช่วยจริงๆชาวบ้านก็เต็มใจที่จะมานะครับเพราะระยะการเดินทางไกลและก็ต้องใช้ ค่าใช้จ่าย สูงมากนะครับเวลาไปบริการที่อำเภอ แต่ละวันแต่ละครั้งแต่ละปีแต่ละเดือนลำบากมากที่สุดนะครับแต่วันนี้ดีใจมากนะครับที่ทางอำเภอมาเคลื่อนที่ให้ชาวบ้านได้มาบริการแตนห้องเลยนะครับดีใจมากขอบคุณครับ
แล้วผู้ใหญ่ครับ
ครับ
หมู่บ้านของผู้ใหญ่มีกี่ครัวเรือนกี่ประชากรเท่าไหร่ครับ
อ๋อได้ มีประชากรทั้งหมดที่ผมดูแลทั้งหมดเนี่ย ครัวเรือนสามร้อยหกครัวเรือนนะครับประชากรรวมทั้งหมดแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยหก คนนะครับรวมทั้งหมดนะครับ ที่จีนผมอยากจะ เรียนทาง ทางอะไรนะ ปลัดจังหวัดว่า ถ้าเป็นไปได้อยากจะขอ เพิ่มหมู่ได้ไหมเพราะว่าหมู่เราเนี่ยใหญ่แล้วนะถ้าเป็นไปได้อยากจะให้ทางปลัดจังหวัด ช่วยพิจารณาให้เลื่อนที่การเพิ่มหมู่ เป็นหมู่ที่ของเราเนี่ยตอนนี้เป็นบ้านแม่จันทาหมู่ที่แปดแต่ประชากร หนึ่งพันแปดร้อยหก คนถ้าเป็นไปได้อยากจะขอเป็นสองหมู่นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับขอฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับถึง ปลัดจังหวัดครับผมขอบคุณครับ
ผู้ใหญ่ครับที่ผ่านมาการเดินทางไปติดต่อราชการที่อำเภออุ้มผางเนี่ยใช้เวลา นานไหมครับ
ครับเพราะว่าการเดินทางไปติดต่อทำราชการทางอำเภอแต่ละครั้งเนี่ย ต้องเดินไปด้วยคนยากลำบากนานมากและก็ลำบากมากนะครับระยะการเดินทางหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าโลระหว่างการเดินทางถนนขรุขระแล้วก็ถนนไม่ดี เวลาช่วงหน้าฝนก็ไม่ใช่รถโฟร์วีลไปไม่ได้ นะครับหมดสิทธิ์แล้วก็ ฝากพี่น้องส่วนราชการหน่วยงานใดๆถ้ามีโครงการหรืองบประมาณที่จะลงพื้นที่ที่จะมาช่วยเหลือบ้านแม่จันทะ ขอให้ติดตามให้กับพวกเราพี่น้องเนี่ยแบบจะเป็นไปด้วยได้เร็วหรือกองโฟมนะครับขอฝากด้วยเรื่องที่คนยากลำบากการเดินทางที่ลำบากที่สุดไกลที่สุดคือหมู่บ้านแม่จันทะนะครับ ขอบคุณครับ
ระยะการเดินทางจากแม่จันทะไป
อุ้มผาง
อำเภออุ้มผางใช้เวลานานไหมฮะ
ใช้เวลาหนึ่งวันเต็มครับ หนึ่งวัน ครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อเดชชัยสุบินนะครับ วันนี้ผมมาย้ายทะเบียนบ้าน ที่แม่จันทานะครับ ผมต้องขอบคุณนายอำเภอมากๆนะครับ ที่แบบว่า มาทำบริการที่หมู่บ้านผมนะครับ <laughs>
ปกตินี่ถ้าเราไม่ทำที่นี่ไปทำที่ไหนครับเนี่ย
อุ้มผางครับ
ไกลไหม
ไกล ไปนี่ต้องหลายวัน
อ๋อหลายวันนะ
<laughs> ยังตังก็ประมาณสองวัน <laughs> ไปนอนกับพ่อตาแม่ยายด้วย
สองวันนะ อ๋อต้องไปนอนกับพ่อตาแม่ยายที่อุ้มผาง
ใช่ ครับ
ดีใจมากไหมครับ
ดีใจครับ ขอบคุณนายอำเภอด้วยครับ
อ๋อ
ครับผม